เสียงอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะน่ะพากูออกไปจากนรกแห่งนี้ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม The Parking Lot นะครับ แปลเป็นไทยได้ก็คือที่จอดรถนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเราไปรับชมกันเลย let's go โอเค เปิดมามันก็ให้เราหารถกันเลยฮะ นี่น่าจะเป็นลิฟต์เราน่าจะขึ้นมาจากลิฟต์ โอ้โห แล้วรถเราอยู่ไหนวะเนี่ย กด K เพื่อ อ๋อ เป็นรีโมทใช่ไหมกด K อ่ะ อยู่นั่นไง Easy อยู่ตรงนั้นเอง ก็แค่เดินไปที่รถสินะ กด W กดชิปเพื่อวิ่ง <laughs> กดวิ่งได้แบบนี้นะผมว่านะมันชักจะไม่ปกติแล้วล่ะ <laughs> โอ้รถเราก็อยู่นี่ไงคันสีส้มหรือเปล่า เนี่ยรถเรา ก็ถึงแล้วนี่ไง โอเค ไหนอ่ะ กดอะไรเอ่ย อ้าวไม่ใช่เหรอ คันนี้เหรอ รถเราอยู่ไหนวะ คันไหนอะกดอีกทีนึงไหน ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมขอถอยห่างก่อน โอ้ยเสาเป็ดเฮ้ยติด เอ้า ฉันสาบานว่าฉันเห็นรถมันอยู่ตรงนี้ ใช่ ก็แสงมันอยู่ตรงนี้อะ อยู่ไหนวะ รถมันวาร์ปได้ยังไงอะมาถึงแม่ก็เจอเรื่องแปลกซะแล้ว แม่งเอ้ย เอ้าไปอยู่ตรงนู้นเฉย หารถของคุณได้ครับ มึงอยู่ตรงนั้นแน่นะรถกูเนี่ย มันย้ายได้ยังไงวะ มันวัดทะลุมิติได้หรือเปล่า รถสีส้มคันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวกดใหม่ มึง มีใครบางคนแกล้งกูอยู่เปล่าวะ มึงเผยตัวมาเลย Show yourself <laughs> เดี๋ยว เอ้า แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะโทมัส มึงจอดรถไปไหนกันแน่เนี่ย กูงงหมดแล้วเนี่ย <laughs> ตั้งชื่อตัวละครแม่งเลย โทมัส มึงจอดรถไปตรงไหนกันแน่ รีโมทมึงเจ๊งหรือเปล่าเพื่อน What the fuck นั่นเป็นใครอะ กูไม่ตลกนะเว้ย <laughs> ใช่ ใช่ โคตรจะไม่ตลกเลย เดี๋ยวแสงตรงนั้น เอิร์ธนบ God damn it แสงอะไรวะน่ะกดตัวเคได้อยู่ กดตัวเคไม่ได้แล้ว แสงอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ ชิบหาย เดี๋ยวหนีไปไหนอ่ะอ๋อโอเคหนีไปตรงโน้นหนีไปตรงโน้น พากูออกไปจากนรกแห่งนี้ กำแพงรั้วร่วง เดี๋ยวข้างในมีอะไรเนี่ย สาวแม่งโคตรบิ้วเลย ตอนนี้พลังงานกลับมาใช้ได้แล้วฉันควรจะต้องใช้ลิฟต์ ซึ่ง ดี <laughs> เดี๋ยว มึงเอาไฟลงเลยมึงเอาไฟลงรถเปรตนั้นมันจะได้ออกไป มึงปิดไฟ <laughs> ชิบหายไม่น่าเปิดเลย ขออนุญาตนะฮะอาจารย์ฮะ อาจารย์ฮะพอดีว่าแสงไฟมันเข้าตาจริงๆเลยฮะตาผมจะบอดนะฮะอาจารย์ผมขอไปนะ โอเคทางรอดของเราคือตรงนี้ What the hell What ลิฟต์ผมรู้สึกว่าลิฟต์มันอยู่ตรงนู้นเราวิ่งแม่งไปเลยเราวิ่งแม่งไปเลย โอเคจุ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมีตัวอะไรตามหลังมาเปล่าเดี๋ยวไปที่ลิฟต์ไปโอ้โหทำไม โอ้โหโอ้โหมึงเอ้ย มึงเอ้ยทำไมรถมันขยับเองได้วะ มึงพร้อมใจกันนะเพื่อนมึงพร้อมใจเกินไป เดี๋ยวกูลงลิฟต์ก่อนไม่ไหวแล้วโอเคกดลิฟต์ โอเคฉันคิดว่าเดี๋ยวนะ เกือบแล้วโอ้ นิดเดียวเอง นิดเดียวเองโอ้โหเฉียวตูดเป็นไรเปล่าวะเนี่ยโอ้โห ดีนะได้ยินเสียง Holy fucking shit man มึงลงมาคุยกับกูเลยมึงทำแบบนี้ได้ยังไงเพื่อน มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะมันอันตราย แต่ลิฟต์เราก็โดนบล็อกแล้วไปไม่ได้แล้วสินะ เรียบร้อยฮะลิฟต์เสียเอาไงต่อดีวะเนี่ยหาทางออกไปจากนรกนี้โดดไปได้ไหมเพื่อนมึงโดดไปเลยจังหวะเนี้ยขาหักก็ไม่เป็นไรเพื่อนรักษาได้เราต้องไปไหนอะฝั่งนี้มันไม่มีอะไรสินะมีทางลงเลยไหมตรงนี้ขอวิ่งไปดูก่อน มีประตู นี่ไงมีทางลง อ๋อมีทางลงอยู่ อ๋อแล้วเราลงไปเลย ไม่ต้องใช้ลิฟต์ มีรถจอดอยู่ตรงกลาง มีรถจอดอยู่ตรงกลางมึงเอ้ยกูจะไม่เข้าไปตรงนั้นมันเป็นกับดักแน่นอนผมว่าผมจะไม่ประตูนั้นก่อนมันเป็นกับดักแน่นอนนะผมจะไม่เข้าไปเด็ดขาดอย่าไปยุ่งกับรถคันนั้นลงลิฟต์ลงลิฟต์เพื่อนอ๋อลิฟต์มันเสียแม่งเอ้ยไม่อย่าเข้าไปไอตัวเปรตนั่นมันต้องรอเล่นเราอยู่แน่เลยมันรอเซ็ตย่อใส่ผมอยู่แน่นอน ฉันควรลองไปที่รถของฉันมึงไม่ควรไปเพื่อนมึงไม่ควรไปที่รถเลยมึงแค่เดินลงไปเพื่อนมึงแค่แทรกตัวลงไปบังคับกูจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ยโดนเซ็ตหย่อแน่มึงเขาจ้องจะเล่นคุณแน่ <laughs> ยอมแล้วสินะทางเดียวสินะโอเคเปิดประตู โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โดนเซ็ตหย่อโดนเขาจ้องจะเล่นคุณ เซตหย่อซีหมอใส่ไข่2ห่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมโดนเล่นละฮะ ขอบคนที่เล่นเกมนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นเกมสั้นๆ ง่ายๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ไปแล้วไม่เอาปวดหูตายห่าแล้วเนี่ย แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วครับ บ๊ายบายวู้